Premium Beat dot com.
วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะ ไป เรียนนอกสถานที่ที่อำเภอนาดูน ที่วัดโพธาราม น่าจะถูกนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงเวลาหรอกแต่ว่าจะ ออกไปซื้อของไว้ไปกินที่นู่นก็เห็นอาจารย์บอกว่าไม่ค่อยมีร้านขายแล้วก็นั่นแหละซื้อไว้เผื่อก่อนแล้วกันโอเคไปเจอกันเลย มีหลักฐานนะคะ ถึงแหละโอ้โหแบดบอย มีการแจกเบรกกันเกิดขึ้น สภาพวุ่นวายสุดๆ เฮ้ยร้อนร้อน รถกันค่ะ นะคุณฟังเพลงเลยครับ
Come back please ครับผม
ครับไปทีคือกลับมาได้ไหม ใส่กำลังฝันว่าวิ่ง
อันนั้นพญากุศลาดนางจันทาเทวีกับนางรุ่นนะครับ
เห็นไหม
แล้วก็เมืองจำปา เมืองของพระเจ้ากามทาและบ้านนันทเศรษฐีและลูกสาวทั้งเจ็ดนะครับ พญากุมพันอุ้มหมอนสมุนทานนะครับ สังสินชัยโดนขับไล่ออกจากเมืองเวียงจันทร์ไปอยู่ป่า อันนั้น ดานงูซวงนะครับ ดานงูซวงแล้วก็นางสมุนทากับนางสีดาจันทร์นะครับเตียงสบาย เตียงสบายนะครับ อันนี้ด่านยักษ์กันดาน นะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับข้างบนเป็นเรื่อง พญากุมพันมาเอานางสมันทารอบสอง แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณข้างบนนะครับ เอ๊ะพญากุมพันหายไปไหน เอาบางแล้วมีคาดมีมีกระดูกอยู่ในคาดเพิ่นเลยมา เอากระดูกเอาน้ำมนต์หดฟื้นขึ้นมาเราก็ถามว่าผู้ใดขาเจ้า เออสินไส้ขาผมเพียงไปขาไปเอาขาเพิ่นมาเพิ่นมาขาผมนะครับ ก็มานี่ การสร้างที่โตนะครับ
ทำงานทำงานทำงาน ถ่ายรูปอะไรอ่ะ นี่ไง อันนี้ไง เนี่ย <laughs> ไปแล้ว
ทำอะไรฮะ
ไม่ทำอะไรครับไม่ทำอะไรครับ
ทำอะไรฮะ ทำอะไรครับ
ผมไม่ได้ทำอะไร
ทำอะไรครับ
ผมแค่ทดสอบพื้น ผมทดสอบ ทดสอบพื้นว่าแบบ เออ มันเรียบไหมอะไรเงี้ยแล้วเดินไปแบบเดินสะดุดพอดี
ทดสอบพื้นมาสั้น
การยิ้ม
วิ
คือมาอันนี้เป็นรอบที่สิบล้านแล้ว
Premium beat dot com.
โทรศัพท์หมดแบต ทำไมดูเหนื่อย เล่นเกม <laughs> คือดูสภาพฉันดิช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ดูดิ นอนดึก ก็ใช่แหละ แต่ว่าคนอะไรอย่างเงี้ย ต้องต้มอยู่ดีอะ ให้ทายซิว่าเราดูอะไร เคยดูรายการของพี่ติชาปะ นั่นแหละค่ะ ไปดูนะคะ Sex Education ปะอืม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดบางยาวจากที่ไปทวีกิจมาเมื่อกี้ ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีเงิน นั้น แกร้องคีผู้หญิงเหรอ
Premium beat dot com.
หยุดตาจะวาวเกินไป
อยู่บนดาวมน ดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวสองแสงเรืองรองงับเงาใจ เธอเหมือนดวงดาวของแสง วันนี้คืนนี้เธอหายรับไปจากดวงตาฉัน
เหนื่อยมากค่ะ คือตอนนี้อ่ะ จะให้คนทุกคนนะคะได้เห็น ความทรหดของเรา ในนี้คือ ไข่ทั้งสิ้นนะคะ คือไปซื้อที่แมคโครแล้วมันไม่มีแบบ เราเอากลับมาไม่ได้ไงคือแผงมันใหญ่ไป เรามันใส่กระเป๋ามาไม่ได้เลยแบบ ต้องเอาออกแล้วใส่ทีละลูกทีละลูก ใน บ่อรถ คือ ขับรถสิบอะ นะคะทุกคน นี่แหละครับ ความลำบากของการอยู่คนเดียว เวลาจะซื้ออะไรมันก็จะยากแบบนี้แหละ นี่จ้ะนี่จ้ะ ถามว่าเอามาไง รถมอเตอร์ไซค์คันเดียวอะครับ เอาอันนี้ไว้ตรงขา เอาไข่ไว้ในรถ อันนี้ก็คือซื้อตอนไปตลาดวังยาว เจอกันพรุ่งนี้ วันนี้เรามีไปส่งเอกสารกยศนะคะ แล้วก็เอ่อ ไปเรียนแค่นี้ค่ะ เพราะว่าจะรีบเคลียร์แล้วก็ไป ไป กลับบ้านกัน โคราชนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปเรียนก่อนสายแล้วจริงๆ เอาเอกสารกยศไปส่ง จ้า
นะครับจังหวะนี้ครับ ปั่นนะครับเข้าไปแล้วครับ อยู่ไหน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 ไม่อยู่นู่นอยู่นู่น <laughs> สวัสดีครับ vlog พี่ปัน โหนี่เป็นวันที่อากาศร้อนมาก ร้อนแบบสับอะ ร้อนอะไรขนาดนี้อะ อืมคือออกมาแป๊บเดียวนี่คือเหงื่อท่วมแล้วนะโอเค เราไปส่งเอกสารสักครู่นะครับทุกคน มันจะมีคนเสร็จแล้วมีคนเสร็จแล้ว เย
ผ่านแบบชิวๆ
้
เอามาได้เราพูดเลย อะไรยังไม่ใช่ เสร็จแล้ว
นะ
เรียนหนึ่งชั่วโมง
Premium Beat dot com.
ภาษาอังกฤษก็คือวิชาว่าเทอมหน้ามีไหมนะครับ แล้วก็เทอมนี้สองทับหกเจ็ดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เอ่อโอแถวเนี้ยนะครับ เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องการถ่ายภาพนะครับ ดังนั้นเราจะพยายามเรียนรู้กับพวกเราเนี่ยเยอะๆนะครับ เราเรียนสร้างคอนเทนต์ต่างๆทำงานเสร็จค่อยจ่ายตังค์เขาที่ถ่ายอ่ะนะครับถ่ายพวกตามจำนวนที่เราคุยกันลิขสิทธิ์ภาพถ่ายเป็นของเราที่เรา search อ่ะเนี่ยแล้วทีนี้เขาก็นะครับ
ใจดีมาก
Premium Beat dot com.
โอเคนะครับ หรือพวก template ต่างๆ ไม่แน่ใจว่าสัปดาห์หน้าอาจารย์เอสออกห้องนี้ไปหรือเปล่ากลุ่ม เอ็น จี โอ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อวานโทรมาคุยกับผมนะ
เขาไม่ได้เรียนค่ะ
สัปดาห์หน้า
ดูละครสั้นอยู่
เขาไม่ได้เรียน
คือแต่งตัวมาเรียนแปลกปะ
ไปแปลกอะไรดูสาขาเราด้วยเอาสเลสเลสมันเป็น
คือติดแกลมอ่ะ
คือตอนนี้ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดแต่ว่า มัน ตั๋วไปกลับรวมทั้งหมดแล้วหกร้อยบาท คือมันกินข้าวได้ตั้งหลายวันเลยหวังว่า นี่จะเป็นคลิปที่ดี สาธุเก้าสิบเก้า อวยพรให้เราโชคดีมีชัย โชคชัยไม่รู้เหมือนกัน เพราะไม่เคยไป ด้วยค่ะ ไปแล้ว คือตอนนี้นะคะ หลงทางค่ะแรกว่าจะขับมาดูก่อนแล้วก็พอสอบไปแล้วตอนนี้หลง ไม่ใช่ก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้หาแบบเจอแล้ว ตอนนี้ว่าเราจะไปกัน คุณพระนี่แหละค่ะชีวิต ของคนที่อยู่คนเดียวเผชิญกับอะไรบ้างก็นี่แหละ เดี๋ยวขอไปขับรถก่อนนะคะ รอน้ำมันหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นวันที่เราจะต้อง ขึ้นรถทัวร์ไป จังหวัดโคราชละ แต่ว่าไม่เคยขึ้นบขสเลย แต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งซื้อเองแล้วก็ แล้วก็แบบทำอะไรเองหมดทุกอย่างเลย เพราะว่า ก็นี่แหละค่ะ อยู่คนเดียวมันก็ต้องทำอะไรเองเป็นหมดทุกอย่างเลยนะคะ คือถ้าไม่ถ้าทำไม่เป็นก็ต้องถามหรือไม่ก็ หาข้อมูล แล้วก็ เราจะต้องขึ้นไป คือไปที่บขสแล้วแบบ เวลาที่ต้องไปขึ้นบขสนี่คือ สิบเอ็ดโมง แต่เขาบอกว่าให้ไปล่วงหน้าก่อน สามสิบ นาที ตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบละ ยังไม่ได้ออกไปเลย ตอนนี้ก็คือจะเอารถไปเอง แล้วก็จะเช่าที่เอา ไปเจอกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เอารถมาจอดที่ฝากรถคืนละ สิบห้า บาท ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตั๋วมาแล้ว ลุงบอกว่า ถ้ามาซื้อที่เนี่ย ร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่คือที่เตาก็คือ สองร้อยห้าสิบ โคตรแพง ทำใจค่ะ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
เนี่ยก็จะขนาดนี้เนี่ย
Premium Beat dot com.
อ่า ปกติ คุณพระ ไหนมีต้นหอมเลย
Premium Beat dot com.
เฮ้ย
Premium Beat dot com.
เดี๋ยวฉันจัดการเอง หมายถึงว่าเดี๋ยวปลุกเดี๋ยวถีบเลย
อยากจะกิน เต้าหู้
Premium Beat dot com.
เขามาดูอะไรกันก็ไม่รู้
ปันปันเธอมาเดินสายนั่งรถเที่ยวเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้
บ้านโรงพยาบาลบ้านโรงพยาบาล
เดินสาย ถ่ายคลิป
ไม่ได้ไปเซ็นมหาราชเซนเมอรี่นะ ไปแยกกันเหรอ
Premium Beat dot com.
แต่ว่าหัวได้เธอแหละ